สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มื้อนี้เป็นวันที่แปดเด้อพ่อแม่พี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ มาดามจะมาสรุปเจ็ดเซียนดังให้ เอฟ ซี ของมาดามได้ดูได้ชมกันเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องอันชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเนาะจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกันเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ไหมจะเข้าจะปังหรือเปล่าชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องคันขัดกับผ่านเนาะค่ะเนาะไป ไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ ค่านี้ก็จะเป็นของซองสุวรรณมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้อง สรุปเจ็ดเซียนดัง ของซองสุวรรณมาดามลงคลิปไปแล้วล่ะเพราะว่าของเพิ่นตัววิ่งตัวรูดผ่านเนาะค่ะเนาะถือว่าผ่าน แตกสลุยพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นถือว่าเข่าถือว่าผ่าน ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาทั้งหกและสี่เนาะ สี่หกตุงๆเด้นี่พ่อแม่พี่น้องแต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะมีทั้งศูนย์ แต่ว่ามาอยู่ทั้งหน้าพี่เนาะสามตัวหน้าหกศูนย์พะนะ แล้วก็สี่หกล่าง มีทั้งหกและสี่ แต่จับคู่บ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องอะมาติดตามชมเจ็ดเซียนดังชอบของผู้ใด ตามของคนนั้นเด้อค่ะเด้อ ชอบของใครตามของคนนั้นสำหรับคนที่บ่มีเวลากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปที่ว่าบ่มีเวลาแล้วสิได้เห็นว่า สรุปเจ็ดเซียนดังแล้วก็สรุปแปดเซียนดังเนาะทุก ทุกอ่าทุกครั้งที่ลาวพัฒนาออกเนาะจันทร์พุธศุกร์เนาะ มาดามสิมาสรุปให้ทุกครั้งที่ รัฐบาลลาวออกสำหรับสายลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้องอะเตรียมตัวจัดไปบาทนี้ผู้ใดชอบของผู้ใดเตรียมตัวเตรียมสมุดปากกา เอาไว้จดแล้วไว้เขียนเนาะค่ะเนาะ อ่ะเตรียมตัวจดนี่จะเป็นของซองสุวรรณผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสี่สองตัวหกหาง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นสองสอง สี่สี่ สามตัวสี่หาง ก็จะมีสองสี่แปด สองสี่เก้า สองสี่ศูนย์ สองสองสี่เด้อค่ะ สองตัวเน้นสามหาง สองแปด สองศูนย์ สี่แปดเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแล้วสามตัวเน้นหางเดียว สองสี่แปดนะคะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้องเป็นของใคร เป็นของ เลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะของเลขล็อกจิกกะถือว่าบ่หลุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่ หกเนาะค่ะหกเข่าทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง หกเดินทั้งบนและล่างเนาะ แล้วก็มีเมื่อทุกตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหกเก้าก็มีหกศูนย์ก็มีแต่ว่าบ่มานำกันเนาะรัฐบาลลาวออกหก ศูนย์เก้า เอา มื้อนี้มาไปใหม่ของเพิ่นคือว่าผ่านหกนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจับคู่ไม่ผ่านเลขล็อกจิกมื้อนี้ต้องไปเลยเด้อล็อกจิกเด้อ เพราะว่าแตกสามตัวมาแล้ว แตกสามตัวตรงๆก็ผ่านมาแล้วบนล่างก็ผ่านมาแล้วเนาะวันนี้ต้องไปจับตามองเด้อค่ะห้ามพลาดสายตาเด้อพ่อแม่พี่น้องห้ามละสายตานะพลาดปุ๊บเผลอปั๊บเข่าปุ๊บเด้อนี่ เลขล็อกจิกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับห้าสองตัวหกหาง สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้า สามตัวสี่หาง สี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดสี่สี่ห้านะคะสองตัวเน้นสี่หางสี่หก สี่แปด ห้าหกห้าแปด สามตัวเน้นสองหางสี่ห้าหกสี่ห้าแปดเด้อค่ะเด้อ ตัววิ่งตัวรูดเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สี่เม็ดเดียวอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับของล็อกจิกแคปหน้าจอค่ะแล้วไปต่อเป็นของใครของมาดามของมาดามก็ผ่านเนาะผ่านตัวรูดพ่อแม่พี่น้องไปที่ศูนย์แต่จับคู่ให้ไม่ถูก มื้อนี้เลยสิให้เต็มสูตรเด้พ่อแม่พี่น้อง ขนาดอันเต็มสูตรเจ้ายังบ่ผ่านอยู่เจ้ากล้าตัดซี่ซี่หางวะติ เอามื้อนี้ขอเต็มสูตรคือเก่าคันผู้ใดชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยจับคู่บ่เข้า มาดามก็เจ็บคือกันล่ะ มาดามซื้อสี่ แต่ลุยเนาะ แต่ลุยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะวันนี้สองทุ่มครึ่งว่าจะเข้าจะปังจะผ่านไหม มาดามให้วันนี้รูด ลาวพัฒนา หกกับแปดโอ้มาดามรูดเม็ดเดียวเด้อหกเด้อมือนี้เด้อมาดามรูดสิเข่าสิปังบ่พ่อแม่พี่น้อง สองตัว บนล่างหกกับแปดตัวรูดนะคะสอง ตัวหกหาง แต่เน้นให้แค่สามหางพ่อแม่พี่น้อง หกสองหกสามหกหนึ่ง แปดสองแปดสามแปดหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสี่หางก็จะมี หกแปดสองหกแปดสามหกแปดหนึ่งหกหกแปดนะคะ สองตัวเน้นสามหางหกสองหกหนึ่งแปดหนึ่งเด้อค่ะสามตัวเน้นสามสองหางหกแปดสองหกแปดหนึ่งเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยงวดที่ผ่านมารุดเนาะพ่อแม่พี่น้องต่างกราบก็โดนขออภัยแต่งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปที่สองสองเด้อค่ะ ของชอเชษชัยเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่อะบ่ให้เบื้องโดนพ่อแม่พี่น้องให้ถูกใจ เอฟ ซี ของมาดามไปเลยเพิ่นว่าอย่าให้เบื้องประวัติโดนหลายมาดามมาสั่น สิฟ้าวไปเพิ่นว่าย่านบ่ทันสปปลาวว่าสั่น อ่ะชอแช่ชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ห้ากับเจ็ดสองตัว หกหางห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัว สี่หาง ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าเจ็ดนะคะสองตัวเน้นสี่หาง ห้าแปด ห้าศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ สามตัวเน้นสองหางห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดศูนย์เด้อค่ะเด้ออ้าวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะแล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเด้อค่ะของเซียนหนุ่มลงคลิปให้แล้วประชันกันกับ เลขมีที่มาเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะ ประชันกันกับเลขมีที่มาที่ เอฟ ซี รอคอย อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเนาะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับห้าสองตัวหกหาง สี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสี่หางก็จะมีสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าสองสี่ห้าสาม สี่สี่ห้านะคะสองตัวเน้นสามหางสี่หนึ่งสี่สาม ห้าหนึ่ง แล้วก็สามตัวเน้นสองหางสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าสาม เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เดี๋ยวกราบขอบคุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ อ่ะไปต่อเป็นของเลขมีที่มาเลขมีที่มาเพิ่นก็ให้หกหางเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่ามาดามเอ้ยมัน บ่เข้าเอาไปเตรียมสูตรเลยเนาะว่าซั่นว่าให้เพิ่นแต่ว่าสิเน้นให้ยกว่าซั่นว่า อ่ะ วันนี้เต็มสูตรค่ะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความปังบ่เนาะเต็มสูตรเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความปังสามตัวแตกเด้อมือนี้เด้อ ของเลขมีที่มาที่แฟนคลับรอคอย เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้า สองตัวหกหาง สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสี่หางก็จะมีสามห้า เก้าสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามสามห้า สองตัวเน้นแค่สองหางพ่อพี่น้องสามเก้าแล้วก็สะแล้วก็หาหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะสองหาง สามตัวเน้นสองหางคือกันค่ะ สามห้าเก้าแล้วก็สามห้าหนึ่งอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า อ่ะมือนี้มาตามเลขลับนางฟ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมือนี้บ่แน่เด้อมือนี้ มือนี้บ่แน่เด้อเพิ่นอาจจะแตกบนล่างเด้อค่ะเด้อเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับหนึ่งสองตัว หกหาง แปดสองแปดสามแปดสี่ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามตัวสี่หางก็จะมี แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่แปดแปดหนึ่งเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หางแปดสองแปดสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่ สามตัวเน้น สองหางแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสี่เด้อค่ะเด้อตัวนี้มาหลายเจ้าเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง ว่าบ่ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดปลายคลิปสิเห็นเลยเนาะว่า สี่หนึ่งนี่มาหลายเจ้ามากอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้ายังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เลขลับนางฟ้าเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ให้ได้ไปสปป.ลาวสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ